ไปจ้า ไปเฮ็ดงานกัน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 16 บ่ วันนี้วันที่ 16 หวยออกอีหยังเนาะพี่น้อง <coughs> อันมีเอฟซีบางคนเขาทักมาว่า ทะเบียนรถอีนางน่ะเขาอั้นแม่นบ่ แล้วก็มีเอฟซีบางคนทัก เขามาถามว่าคือขับรถตกทางบ่อยแท้ว่าซั่น เอาจริงๆ เด้อ ปกติน่ะ อีนางก็บ่ได้ โทรศัพท์อยู่ดีๆ มันก็ดับไปเองพี่น้อง เอาจริงๆ อะ อีนางก็บ่ได้ขับรถประมาทอีหยังดอก แล้วก็บ่ได้ขับรถเร็วพร้อม แต่ว่ามื้อนั้นน่ะ มันถอยหลังผิดจังหวะอีหลี <coughs> จักเป็นหยังดุ ถอยหลังผิดจังหวะ มีรถตามหลังมา ถอยหลังตกทาง แล้วก็บ่ว่าพอเอารถไปเข้าศูนย์เนาะ เอารถไปเข้าศูนย์ไปเฮ็ดมา ขับรถมาแล้วมันเป็นทางโค้งอะนะ ทางโค้งแล้ว มันมีรถสวนมา ปกติอีนางบ่เคยพลาดอีหลีเด้ มื้อวานนี่ตัก หลบรถตกทางอีกคือเก่า แต่ว่าบ่ได้ตก <laughs> อิหยังแบบว่าเสียหายดอกพี่น้อง ก็แค่ล้อหน้าฝั่งทางขวามันเตลิดทางอะนะ เพราะทางมันแคบพี่น้องเอ้ย ทางมันแคบแล้วมีรถสวนกำลังสิสวนกันน่ะนะ ถามว่าสองคันมันสวนกันได้บ่ มันก็สวนกันได้อยู่ แต่มันก็ต้องค่อยๆ ไปพี่น้อง เพราะว่าทางมันแคบ เนี่ยกำลังจะขับรถไปเฮ็ดงาน เนี่ย มันเป็นทางโค้งหักศอกแบบเนี้ย แล้วมันเป็นทางโค้งน้อยพี่น้องค่ะ เราบ่สามารถที่จะมองเห็นได้ เสียงอีนางบ่ได้ขับรถเร็ว แต่ว่าเสียงอะ เสียงรถมันเก่าพี่น้อง มันก็เลยฟัง แล้วก็เบิ่งแบบว่าขับเร็ว ขับในทางอีนางนี่นางขับแค่ 50 60 เท่านั้นแหละ บางคนก็ขับ 80 พู้นพี่น้อง คนขับเก่งๆ อะนะ ขับ 70 80 พู้น อีนางจะขับอยู่ที่ประมาณ 50 60 แค่นี้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องระวังเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเอฟซีทุกคนที่เข้ามาพูดคุยทักทายกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> อีนางก็พยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ มีพี่เอฟซีคนหนึ่งเขาทักมาหาอีนางทางข้อความว่าซั่นเด้ เขาว่าเขามักอีนางเว้ากันเป็นธรรมชาติดีว่าซั่น เว้าเป็นกันเองธรรมชาติติดดินบ่เหวอหวาอีหยังอะนะ แล้วว่าอันน้องสาวลาวก็อยู่ประเทศอันใดวะ อีนางก็ลืมแล้ว เขาอยู่ประเทศอีหยังเนาะนี่เนาะ อิงแลนด์บ่ จำบ่ได้ เขาอยู่ประเทศหยังนี่แหละ อยู่มา 20 กว่าปีแล้ว เปิดร้าน เป็นเจ้าของร้านขายช็อกโกแลตว่าซั่นเด้ แต่เป็นตาฮัก เป็นตาฮักพี่น้อง พี่ลาวทักเข้ามาพูดคุยนำอีนางเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC เด้อค่ะเด้อ ที่ฮักแล้วก็เอ็นดูอีนาง <laughs> อีนางก็เฮ็ดคลิปตามสไตล์ของอีนางเนาะค่ะเนาะ มีเวลาอีนางก็ถ่ายไป ชีวิตประจำวันก็บ่ได้มีหยังมากมาย ก็บางอย่างก็ซ้ำๆ จั่งซี้ ซ้ำๆ ถ่ายเบิ่งซ้ำๆ ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ FC ที่มักเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มีพี่ๆ FC ทักเข้ามาหาอีนางอีกว่าซั่น ว่า ซ่อยเฮ็ดคลิปเล่าให้ฟังแหน่ เริ่มต้นการเฮ็ดยูทูบเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเด้ เริ่มต้นจากตรงไหนว่าซั่นเด้ อีนางก็สิเล่าให้ฟังคร่าวๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขับรถไปนำ เล่าไปนำ <laughs> สายตาอีนางมองข้างหน้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง อีนางสิเล่าให้ฟัง เริ่มครั้งแรกอะ เริ่มต้นเฮ็ดยูทูบอะ ตอนนั้นก็บ่ได้คิดอีหยังดอกพี่น้อง คิดแต่ว่าอยากจะได้เงินน่ะนะ ตอนนั้นมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ เนาะ ขึ้นมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ ก็ยังบ่ทันได้มีงานเฮ็ด มันก็แน่นอนแหละ ยังบ่ทันได้มีงานเฮ็ด แล้วเราจะเอาเงินไหนส่งบ้านจั่งซี้นะ ถามว่าพ่อใหญ่เพิ่นส่งให้บ่ เพิ่นก็ส่งให้นั่นล่ะพี่น้องคะ แต่ก็บ่อยากขอเพิ่นหลายอะ นึกออกบ่ เพิ่นก็ส่งในงบจำกัดนั่นน่ะพี่น้อง เพิ่นก็ส่งในงบจำกัด บางสิ่งบางอย่างเฮาอยากได้เพิ่ม อยากได้ตื่มเอาจั่งซี้นะพี่น้อง นึกออกบ่ ก็จะเฮ็ดจั่งใดดีเนาะ <coughs> น้องสาวก็เรียนอยู่จั่งซี้นะพี่น้อง น้องสาวก็เรียนอยู่ ค่ากินค่าอยู่ค่าเทอมเฮาก็ต้องส่ง จะขึ้นมหาลัยค่าเทอมเฮาก็ต้องส่งจั่งซี้ เฮาก็ต้องคิดเอาไว้ก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่ก็ต้องส่งให้จั่งซี้นะ <coughs> แม่ก็ต้องส่งให้จั่งซี้ จะเอาเงินไหนเนาะ ตอนแรกก็คุยกับพ่อใหญ่นั่นล่ะว่า เออ ฉันขอเท่านั้นเท่านี้เด้อ พ่อใหญ่เพิ่นก็ เออ โอเค เพิ่นสิส่งให้ก่อน แต่เพิ่นก็ส่งให้บ่หลายนะพี่น้อง เออ แต่เพิ่นก็มีน้ำใจที่จะส่งให้อยู่ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิบ่เห็นด้วย เพิ่นสิบ่เข้าใจวัฒนธรรมไทย แต่เพิ่นก็ส่งให้อยู่พี่น้อง เนาะค่ะเนาะ อีนางก็ อู้ จะเฮ็ดจั่งใดดีเนาะ บัดทีนี้อีนางก็เปิดเบิ่ง เป็นคนมักเล่นโทรศัพท์อยู่แล้ว เป็นคนมักเล่นโทรศัพท์ เปิดเบิ่งยูทูบของเมียฝรั่งคนนั้นคนนี้เขาเฮ็ด โอ้ย เขาคือเฮ็ด คนเขาคือเบิ่งหลายแท้ เขาคือเฮ็ดว่าเขาคือได้เงิน ได้เงินเดือน เออ ได้เงินเดือนยูทูบ พอได้เงินเดือนแล้ว มันก็ได้เงินเดือนทุกเดือนจั่งซี้นะ อีนางก็เลยคิดว่า <coughs> โอ้ย ถ้าเกิดว่าอีนางเฮ็ดยูทูบเนี่ย แล้วได้เงินเดือนยูทูบเนี่ย มันคงสิไคแน่เนาะ ว่าซั่น คงสิไคแน่เนาะ อีนางบ่ได้หวังเอาอิหยังมากมายค่ะ เอาหวังแค่ว่าเอาเงินเดือนเนี่ย ได้เงินเดือนมาตื่มเพื่อที่จะได้ส่งทางบ้าน บ่ได้ขัดสนนั่นน่ะ บ่ได้ลำบากนั่นน่ะ พี่น้องนึกออกบ่ เออ เดือนหนึ่งได้สักประมาณ 4-5 พัน แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วอีนางก็เริ่มสมัครยูทูบ อีนางเฮ็ดบ่เป็นเด้พี่น้อง บอกก่อน อีนางเฮ็ดบ่เป็น ภาษาอังกฤษอีนางอ่านบ่ออก อีนางเฮ็ดบ่เป็น บ่เก่งกับเรื่องไอที เพราะว่าอีนาง ตะกี้นี่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเนาะ อีนางบ่มีโทรศัพท์พี่น้อง ตอนอยู่กับผัวเก่าอะบ่ค่อยมีโทรศัพท์ใช้พี่น้องคะ เพิ่งจะมามีโทรศัพท์ใช้ตลอด ก็ตอนมาได้ผัวฝรั่งนี่แหละพี่น้อง เว้าซื่อๆ ซะ เอาอีหลีเด้ แล้วก็เฮ็ดทุกอย่างนี่ เฮ็ดตามยูทูบเขาเบิดเลย เปิดยูทูบว่าเฮาอยากเฮ็ดจั่งใด เปิดช่องยูทูบจั่งใด สมัครจั่งใด สมัครอีเมลจั่งใด สมัครช่องยูทูบจั่งใด อีนางเปิดช่อง เปิดเบิ่งในยูทูบ เอาโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอะ อีกเครื่องหนึ่งอะ พิมพ์ไป อันวิธีสมัครสร้างช่องยูทูบ อีนางก็เฮ็ดตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดตามเพิ่น พอเฮ็ดเปิดช่องยูทูบได้แล้ว อีนางก็ลงคลิปพี่น้อง ลงคลิปตอนนั้นก็กล้าๆ กลัวๆ เด้ ก่อนที่จะเปิดกล้องลงคลิปอะ ใจเฮานี่มันสู้มากเลยว่าจะเฮ็ดแบบนั้น จะเฮ็ดแบบนี้ จะพูดจั่งซั้น จะกินจั่งซี้ จะเฮ็ดแนวกินเยอะๆ ว่าก็ว่าเถอะ ตอนที่มาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ น่ะ ตอนที่ยังบ่ทันได้มีงานเฮ็ดน่ะพี่น้อง อยากจะเฮ็ดช่องยูทูบ อยากจะกินแซ่บกินนัว อยากจะกินนั่นกินโชว์นั่นโชว์นี่เยอะๆ พี่น้องคะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็จ่ม พ่อใหญ่เพิ่นก็จ่มตลอดเด้ เพิ่นเห็นอีนางเฮ็ดแนวกินอย่างส้มตำถาดใหญ่ๆ นี่ เพิ่นก็ ป๊าด เธอก็กินหลายแท้ ป๊าด เธอกินเบิดเลย เธอก็กินหลายแท้ เพิ่นบ่เคยเห็นอะนะ เพิ่นบ่เคยเห็น เพิ่นเห็นยามใดเพิ่นก็เฮ็ดหน้างงแล้วก็หัวเราะ ป๊าด เธอก็กินหลายแท้ เธอบ่เคยเห็นของกินบ่ ว่าซั่นเด้ เห็นก็เฮ็ดให้อีนางนี่อายเนาะ เฮ็ดให้อีนางนี่อาย แต่ว่าใจอะ ใจสู้ ใจอยากเฮ็ดพี่น้อง ใจอยากเฮ็ดช่องยูทูบ แต่ว่าเกรงใจพ่อใหญ่ก็เกรงใจ เกรงใจพ่อใหญ่ก็เกรงใจเด้ <coughs> เฮ็ดแล้วก็กินให้เบิดนะ เฮ็ดแล้วก็ต้องกินให้เบิด กิน พอเฮ็ดแล้ว เฮ็ดหลายแล้วมากินถิ่มกินขว้างเนี่ย ลาวจ่มเอาพี่น้อง อุ้ย ฝรั่งมันบ่คือกันเด้พี่น้อง แต่ละคนน่ะ อีนางก็พอเฮ็ดเสร็จแล้ว เปิดกล้องบ่กล้าเว้า บัดทีนี้อายกล้อง เขินกล้อง เว้าก็ติดๆ ขัดๆ กินก็ติดๆ ขัดๆ เพราะนั้นในใจอะ ในใจมันสู้เด้ แต่อีกใจหนึ่งมันก็ย้านว่า เฮ็ดออกมาแล้วจะมีคนเบิ่งบ่วะ เฮ็ดออกมาแล้วจะมีคนว่าบ่ ว่ากูกินมูมมาม กินซกมกบ่วะ นู่นนี่นั่นน่ะ ใจมันย้านพี่น้อง ใจแบบย้านๆ กล้าๆ กลัวๆ แต่ว่าก็เฮ็ดสู้มา เฮ็ดมาตลอดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไปใดก็ถ่าย ไปทางใดก็ถ่าย ประเทศนอร์เวย์เนาะ มันก็เป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจ แม้แต่รถเมล์เฮาก็ถ่าย มันก็ตื่นตาตื่นใจ เพราะว่าเฮาเป็นคนไทย คนบ้านนอก เพิ่งเคยขึ้นมาเมืองนอกเนาะพี่น้อง นึกออกบ่ อีนางก็แบบ โอ้ย ฝรั่งเมีย อีนางก็ไปเบิ่งช่องของคนอื่นเขาเนาะ โอ้ย เมียฝรั่งคนนั้นเขาเฮ็ดแบบนี้ คนเขาเบิ่งหลาย เขาเฮ็ดจั่งซั้น คนเขาเบิ่งหลาย เขาพาเบิ่งวิวทิวทัศน์เมืองนอก คนเขาเบิ่งหลาย อีนางก็เฮ็ดตามเขาพี่น้อง อีนางก็เฮ็ดตามเขา ถ่ายไปทางใดก็ ย่างไปทางใดก็ถ่าย ย่างออกไปย่างเล่นกับพ่อใหญ่ก็ถ่ายจั่งซี้น่ะ จนพ่อใหญ่ตอนแรกลาวบ่เห็นด้วยว่าซั่น ลาวว่าอีนางน่ะบ้า ลาวว่าอีนางบ้า ไปทางใดก็ถ่ายกล้อง เว้ากับกล้อง เว้าคนเดียวนะพี่น้องคะ ปานคนบ้า แต่ว่าอีนางก็อายลาวอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดอะ ใจมันสู้อะพี่น้อง ใจมันอยากเฮ็ดน่ะ ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เว้าติดๆ ขัดๆ แหน่ เว้าบ่ออกแหน่จั่งซี้น่ะพี่น้องคะ เฮาก็ฝึกไปเรื่อยๆ อีนางก็ฝึกไปเรื่อยๆ จนเริ่มมีคนติดตามขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วกฎ แล้วเฮ็ดช่องยูทูบน่ะ เขาจะต้องผ่านกฎของเขาก็คือ จะต้องมีคนติดตามอะ 1,000 คนขึ้นไป แล้วก็จะต้องมียอดเบิ่งอะ 4,000 ชั่วโมง ตลอดที่เฮาเฮ็ดคลิปนะ ถึงแม้ว่าจะมีคนติดตามครบ 1,000 คนแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ายอดเบิ่งวิดีโออะของช่องเฮาบ่ถึง 4,000 น่ะ ก็บ่ผ่านเด้พี่น้อง เฮาต้องให้ถึง 4,000 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ จนอีนางผ่านกฎ พอผ่านกฎแล้วก็บ่แม่นว่าเฮาสิอยู่ซื่อๆ สวยๆ รับเงิน บ่แม่นเด้ พอเฮาผ่านกฎแล้วจั่งซี้ เฮาก็ต้องไปสมัครรับรายได้จั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย อีนางเฮ็ดคนเดียวในมือถือเครื่องเดียวพี่น้อง <coughs> อีหลีเด้ อีนางเปิดเบิ่งของคนอื่นที่เขาเฮ็ดสอนเอาไว้ของ ชื่ออิหยังเกาะ เสกสรรปั้นยูทูบเนี่ยพี่น้อง อีนางเปิดเบิ่งของคนนั่นแหละ เขาเฮ็ดสอนเกี่ยวกับยูทูบ เปิดช่องยูทูบ เปิดช่องวิธีสมัครรับรายได้ของยูทูบเนี่ย เขาจะเฮ็ดสอนเอาไว้ อีนางก็เปิดเบิ่งของลาวแล้วก็เฮ็ดไป เฮ็ดแบบบ่แม่นว่าเฮ็ดครั้งเดียวได้เด้พี่น้อง สมมุติว่าพออีนางผ่านกฎรับรายได้มื้อนี้แม่นบ่ อีนางก็เริ่ม แล้วยูทูบเขาก็จะส่งมาบอกกันนะว่า คุณผ่านกฎการสร้างรายได้แล้ว อิหยังประมาณนี้ ก็ให้เฮาเข้าไปตั้งค่า พอเฮาเข้าไปตั้งค่า ตั้งค่า มื้อนี้เข้าไปตั้งค่า พยายามเฮ็ด โอ้ มันเฮ็ดในโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะพี่น้อง มันเฮ็ดในโทรศัพท์ บางสิ่งบางอย่างมันก็เฮ็ดในโทรศัพท์บ่ได้ มันก็เฮ็ดในโทรศัพท์ยากจั่งซี้นะ แต่ว่าจะเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ อีนางบ่มีโน้ตบุ๊กเนาะ อีนางก็เฮ็ดแต่ในโทรศัพท์นั่นล่ะ อีนางให้รถข้างหน้าเขาแซง เอ้ย ข้างหลังเขาแซงไปก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็งมงูๆ ปลาๆ เป็นหยังมันคือเฮ็ดบ่ได้ เป็นหยังมันคือเข้าบ่ได้ จะต้องเข้าไปตัวไหน อิหยังจั่งใด โมโห เฮ็ดไปโมโหไป พอเฮ็ดบ่ได้ ปวดหัว เริ่มปวดหัว ปวดตา ปวดหัว อีนางก็หยุด หยุดพัก แล้วก็เว้นไปมื้อหนึ่ง แล้วก็กลับมาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดบ่ได้ บ่สำเร็จอีก งง บ่เข้าใจ เฮ็ดจั่งใดมันคือมายากแท้ กูคือว่าโง่แท้ โมโหให้เจ้าของพร้อมเด้พี่น้อง อีหลีเด้ กูก็มาโง่แท้ มันเฮ็ดจั่งใด มันเข้าไปจั่งใด กูคือเฮ็ดคือเขาบ่ได้ อิหยังประมาณนี้นะ แล้วก็ปวดหัวปวดตาอีก ก็เว้นไปอีก 2 มื้อ 3 มื้อ แล้วก็กลับมาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดจนได้พี่น้อง เฮ็ดจนสำเร็จ เฮ็ดจนสำเร็จ อีนางคิดว่าตอนนั้นน่ะ ยูทูบเขาก็ใจดีกับอีนางมากเลยนะ อีนางรู้สึกว่าอีนางนี่กดมั่วอยู่เด้พี่น้อง กดแบบ กดมั่วๆ อยู่เด้ เอาจริงๆ อีนางกดมั่วอยู่เด้ แต่ว่าก็สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็สำเร็จก็ เอ้ย ยูทูบเขาคงจะเห็นความตั้งใจของเฮาแหละพี่น้อง เออ เขาคงจะเห็นความตั้งใจของเฮาแหละ เขาถึงใจดีกับเฮา ให้เฮาผ่านจั่งซี้นะ พอผ่าน พออีนางสมัครรับรายดงรายได้เสร็จแล้ว กรอกชื่อ กรอกประวัติ กรอกหมายเลขบัญชีธนาคารรับเงิน แล้วก็อย่าลืมกรอกภาษีนำเด้พี่น้อง ภาษีว่าถ้าเกิดว่าเฮาบ่กรอกเอกสารภาษีเนี่ย ภาษีเขาจะหักของเฮาเนี่ยจักเปอร์เซ็นต์ว่า 5 เปอร์เซ็นต์ 10 เปอร์เซ็นต์เลยเด้พี่น้อง เฮาต้องกรอกว่าเฮาเนี่ยบ่แม่นคนในสหรัฐอเมริกา เฮาเป็นบุคคลธรรมดา จั่งซี้นะพี่น้องคะ เฮาต้องเฮ็ดเด้ เฮาต้องเข้าไปศึกษาดีๆ เด้พี่น้อง บ่งั้นนะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่กรอกข้อมูลตรงนี้ สมมุติว่าเฮาได้รับเงินมา 1,000 บาท สมมุตินะ สมมุติเดือนแรก สมมุติเดือนแรกเฮาได้เงินมา 3,000 บาทอะ เฮาได้เงินเดือนจากยูทูบเนี่ย จากรายได้ที่เฮาได้ ได้ 3,000 บาท ภาษีมันจะหักเอาเลยเด้พี่น้อง หักครึ่งต่อครึ่งเลยเด้ เผลอๆ นี่เหลือแค่บ่กี่บาทหนึ่งเด้พี่น้อง เฮาต้องเฮ็ด อีนางนี่เฮ็ดภาษี 0 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง เป็นบุคคลธรรมดา เสียภาษี 0 เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ ก็ผู้ใดที่จะเฮ็ดช่องยูทูบ จะเริ่มต้นเฮ็ดช่องยูทูบ หรือผู้ใดที่ผ่านกฎรับรายได้แล้วเนี่ย อย่าลืมเฮ็ดเด้อพี่น้อง <coughs> อีนางก็บ่ฮู้ภาษาอีหยังดอกพี่น้องค่ะ ก็เฮ็ดตามที่เขาเฮ็ด ตามในยูทูบที่เขาเฮ็ดบอกเฮ็ดสอนเอาไว้น่ะนะ แล้วก็พอสำเร็จแล้ว อีนางก็ได้รับเงินเดือนจากยูทูบทุกเดือน ทุกเดือน แต่ไอ้ความหมายว่าทุกเดือนนี่ก็บ่แม่นว่าเฮาสิหยุดลงคลิปในยูทูบเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าพอเฮาผ่านกฎรับรายได้แล้วปุ๊บ เฮาสิบ่ลงคลิปและนานๆ ทีลงเนี่ย เราจะได้รับเงินเดือนท่อเดิมทุกเดือน บ่แม่นเด้พี่น้อง เงินเดือนน่ะมันได้บ่ท่อกันทุกเดือน มันขึ้นอยู่ที่ว่าคลิปเฮาลงมากลงหน่อย คลิปคนเบิ่งเฮา ยอดวิวเฮาหลายบ่ หลายเท่าใดจั่งซี้นะพี่น้อง อีหลีเด้ อย่างอีนางนี่ลงคลิปนี่เยอะเด้ มื้อหนึ่งนี่สองคลิปสามคลิปลงซุมื้อ เงินก็ อีนางรู้สึกว่าช่วงนี้ยอดวิวในยูทูบอีนางนี่ตกค่ะ บ่ค่อยมีคนเบิ่ง เพราะว่าอีนางบ่เข้าใจว่าอีนางจะต้องเฮ็ดจั่งใด คลิปในยูทูบอีนางถึงจะไปเผยแพร่อยู่เมืองไทยพี่น้อง อีนางคิดว่าพอเฮาอยู่โซนไหน ช่องยูทูบเฮาจะปรากฏโซนนั้นพี่น้องค่ะ อีหลีเด้พี่น้อง <coughs> บ่คือเฟซ บ่คือแอปเฟซบุ๊กพี่น้อง บ่คือเพจเนาะค่ะ อย่างเพจนี่พอเฮาลงคลิปไปแล้ว คลิปเฮาคนเบิ่งหน่อย แต่ว่าเฮาสามารถโปรโมทคลิปของเฮาได้ให้มันกระจายออกไปให้ได้มากที่สุด จั่งซี้น่ะพี่น้อง นึกออกบ่ แต่ว่าช่องยูทูบนี่ ลงแล้วลงเลย หรือว่ามันโปรโมทได้ อีนางก็บ่รู้คือกัน อีนางยังบ่ทันได้ไปหาข้อมูล ยังบ่ทันได้ไปศึกษาอยู่ <coughs> ฝนก็ปรอยๆ มีน้ำค้าง มีหมอก เห็ดเน่าเบิดละมั้งป่านเนี้ย <laughs> ฝนตกตลอด แต่ว่าเห็ดออกหลายเด้พี่น้อง เห็นเขาว่าปีนี้นี่เห็ดออกหลายหลายเด้ สมควรหลายอยู่ ฝนตกพี่น้องค่ะ ฝนตกเยอะ แต่ตกเยอะก็บ่ได้ดอก ตกเยอะก็ คันเฮาบ่ไปเก็บ บ่ไปฟ้าวเก็บ เห็ดมันก็เน่าอะนะ อีกจักหน่อยหนึ่งอีนางก็สิถึงที่ทำงานแล้วค่ะ เจ็บคอเด้บัดนี้นะ เว้าหลาย <laughs> เว้าหลายเจ็บคอเด้พี่น้อง <coughs> เฮ็ดงานซุมื้อ เฮ็ดงานซุมื้อ ตากฝน ตากลม ตากความเย็นก็ ภาวนาอย่างเดียว ขออย่าให้บ่สบาย คันเฮาบ่สบายนี่ เฮาเฮ็ดงานบ่มีความสุขพี่น้อง เฮ็ดงานมันเป็นแบบว่างึกๆ งักๆ นะแหม แล้วก็บ่อยากหยุดเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่ว่าเฮาเพิ่งเป็นพนักงานเข้ามาใหม่จั่งซี้ เฮาเป็นพนักงานเข้ามาใหม่แล้วก็ นั่นล่ะ เป็นพนักงานเข้ามาใหม่แล้วช่วงมีงานนี่ก็บ่อยากหยุด บ่อยากลา บ่อยากเสียประวัติหั้นนะ มีแต่คนเขาแย่งงานพี่น้อง โดยเฉพาะงานของคอมมูน งานของเขตเทศบาลเนี่ยนะ มีแต่คนเขาอยากได้ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานประจำของเขาแล้วเนี่ย สวัสดิการมันดี เจ็บไข้ได้ป่วยเฮาก็ได้รับเต็มๆ หั้นนะพี่น้อง นึกออกบ่ ถึงแม้ว่าเงินมันจะได้หน่อย แต่ว่าสวัสดิการมันดี อีนางก็ยังบ่รู้เลย ถ้าเกิดว่าเบิดสัญญางานนี่ อีนางสิได้งานหลายงานน้อยส่ำใด แต่ว่าเขาก็จะมีแบบว่าป้อนงานให้เรื่อยๆ นั่นล่ะ แต่ว่าเฮาจะได้เฮ็ดทุกมื้อ แล้วก็ได้รับเงินเดือน เดือนหนึ่งได้รับเงินนี่ มันสิถึงหมื่นบ่นั่นนะ นึกออกบ่ ถามว่าแล่นงานหลายที่มันก็บ่แม่นผลดีกับเฮาเด้พี่น้อง มันเมื่อยเด้ <coughs> มันเมื่อยแล้วถ้าเกิดว่าเขาฮู้เนี่ย อย่าง kommunen เนี่ย เขตเทศบาลเนี่ย ฮู้ว่าอีนางเนี่ยแล่นงานหลายที่เนี่ย ถามว่าเขาห้ามเฮาบ่ เขาก็บ่ได้ห้ามดอก แต่ว่ามันจะเสียตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย kommunen เขาสิบ่จ่าย เพราะว่าเขาถือว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานให้เขาอย่างที่เดียว พี่น้องนึกออกบ่ เฮาบ่ได้เฮ็ดงานให้เขาที่เดียว เฮาเฮ็ดงานหม่องอื่น เฮาอาจจะไปเจ็บไข้ได้ป่วยจากหม่องอื่นมาจั่งซี้ เขาสิจ่ายเงินให้เฮาได้จั่งใด นึกออกบ่ แต่ถ้าเกิดว่าจะมาให้อีนางรอแต่งานที่นี่ มันรอบ่ได้พี่น้อง มันรอบ่ได้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของเฮาอะมันบ่พอ นึกออกบ่ แล้วเวลาเขาให้งาน เขาบ่ได้นึกถึงค่าใช้จ่ายของเฮาเด้ เขามีพนักงานหลายคนน่ะนะ แล้วพนักงานประจำของเขาก็มีจั่งซี้นะพี่น้อง เฮารองาน คนอื่นเขาก็รองานคือกัน ประมาณนี้นะ นึกออกบ่ อีนางคิดว่าถ้าเกิดว่าอีนางได้เป็นพนักงานประจำแล้ว อีนางก็คงจะเซาเฮ็ดงานหม่องอื่นคือกันนั่นล่ะ แต่ก็บ่แม่นว่าพอได้บรรจุเป็นพนักงานประจำแล้ว เฮาจะได้งาน 100% ตลอดซุมื้อ บ่แม่นเด้พี่น้อง รถหกล้อ รถหกล้อสวนมา แล้วอีนางน่ะขับฝั่งพุ้น เพราะว่าหลบหลุมมันน่ะพี่น้อง มันเป็นทางโค้ง <laughs> แต่ก็หลบทันอยู่ นี่แหละมันอันตรายจั่งซี้แหละ ถึงแล้วจ้า <coughs> โอ้ย คอ เจ็บคอพี่น้องเอ้ย ถึงหม่องเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง มาพูดคุยให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ มีเวลาก็เฮ็ดคลิปลงพี่น้องเอ้ย <laughs> มีเวลาก็เฮ็ดคลิปลง นิดๆหน่อยๆก็เฮ็ดคลิปลงพี่น้อง คลิปของอีนางบ่ค่อยเป็นตาเบิ่ง บ่ค่อยเป็นตาฟังก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องค่ะ อีนางบ่ค่อยมีเวลา บ่ค่อยได้มีคอนเทนต์อิหยังเฮ็ดมากมาย ตรงนู้นอีนางบ่ไปจอดแล้ว อีนางจะจอดตรงนี้ เดี๋ยวถอยหลังตกอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย เงือดเจ้าของ หวยออกอีหยังน้อ อยากฮู้จังเลย อีนางก็บ่ได้เล่นหวยคือเขาดอกพี่น้องค่ะ เล่นยามใดก็บ่เคยถืกจักเทื่อ บ่มีกำลังใจสิเล่น เล่นแล้วก็บ่ถืก อีนางบ่มีดวงกับการเสี่ยงโชคเด้พี่น้อง อีหลีเด้อ ถึงแล้วพี่น้อง ถึงที่ทำงานแล้วจ้า อึ๊บ โอ้ย มื้อนี้กระเป๋าคือหนักแท้เนาะ ไปพี่น้อง ไปเฮ็ดงานกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังอีนางเด้อค่ะเด้อ มีหยังสงสัยอยากฮู้หยังก็ทักเข้ามาถามอีนางได้เด้อค่ะเด้อ อีนางสิว่างแล้วอีนางสิมาเฮ็ดคลิปตอบให้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย